สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ เห็นเป็นสองสามกระจกเลยทางในกระจกมันอันนี้ <laughs> วันนี้แม่บ้านสิมา พามาย้อม DIY นะคะย้อมผมหงอกเจ้าของเองนี่แหละ พอดีซื้อแนวอัน ลองตัดผมมานะคะพอดีพอดีใส่ได้พอดีค่ะ เอาไปตัดผมให้แมทธิวนะ วันนี้ได้สิพาไปร้านคือใดดอก เอ้า ปากก็เปิดออก ผมมันโลนออกจากอันนี้ ซื้อ ของกาเนีย พยายามใส่สีเก่าๆนะคะ คือว่าใส่ย้อมสีน้ำตาลก็สิใส่แต่สีน้ำตาล แล้วเหลียวเห็นเจ้าของอ่ะจังสีดีกว่าสีนี้นะคะเนี่ย ก็คุยกันไปนำนะคะย้อมผมไปนำ อันคันบ่ย้อมหรืออัน มันอันซุ่มเกิดนี่ว่าเห็นย้อม <laughs> ผมหงอก เริ่มงอกแล้วมันก็บ่หยุดบ่ยั้งเลยบาดนี้งอกบ่เซาจักเทื่อบาดนี้ มันก็สิมีอันนี้ conditioner สำหรับสระตอนนี้แล้วนะคะ ก็สิมี สองอันนี้ใส่กันเนาะ หลอดนี้กับหลอดนี้เอาใส่กัน แถมถุงมือนำ มื้อนี้ Pancake Day นะคะ Pancake Day แต่ว่า อันได้เฮ็ดแพนเค้กอันได้เฮ็ดอีหยังเลย เพราะว่า แม่บ้านตื่นสายมื้อนี้ เพราะว่าแม่นบ่ค่อยใส่กันแม่นบ่อายะใส่กัน ใส่กันนะคะ เพราะว่าแม่บ้าน บ่ได้ว่าเชิงตื่นสายแล้วคันบ่ได้ไปเอ้ามันได้เปิดหรือจั่งใด จั่งใดค่อยสิเปิดได้บาดนี้ เขาเปิดจั่งใด เอาหยังแทงธรรมดามันต้องมีแนวแทงนะ โอ้ เขาบอก โอ้เดี๋ยวต้องอ่านมันก่อนต้องอ่านตัว เปิด ว่าสั่นเขาบอก โอ้ มันออกแล้วค่ะ ออกแล้ว โอ้ มันมีแนวหมุน โอ้ย คันบ่อ่านมันก็บ่นี่เนาะ ต้องอ่าน <laughs> วันนี้ Pancake Day แต่ว่ามื้อแลงพุ่นเราก็สิพากันกินแพนเค้ก วางเช้าก็ไปส่งลูกแล้วก็เอารถไปล้าง เพราะว่ามื้ออื่นสิมี ช่างมาเฮ็ดเคาะสีรถ ก็บ่ได้เฮ็ดเบิดรถนะคะ เคาะสีรถก็ได้เฮ็ดหม้องที่ว่ามันเป็นสนิมแหมหม้องใดสี กระโปรงรถที่มันเป็นนี่มันเป็นสนิมเฮาก็สิ มันเป็นสี ที่ว่า จ้างเขามากะที่ว่าให้เพิ่นมาเฮ็ดอยู่บ้านหน้าบ้านให้นี่เขาเจ้าก็สิมีเต็นท์มีหยังมากางเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะคะมื้ออื่นว่าเป็นจั่งใด สิมีมาสองคนเขาก็สิเฮ็ดอยู่เบิดมื้อนี่ล่ะ6ชั่วโมงว่าซั่นมีระยะเวลา6ชั่วโมง9โมงเช้าฮอดบ่าย3เพราะว่าคันสิเอาเข้าอู่เฮาก็เสียเวลาเป็น 2-3 มื้อจั่งซี้แหมแล้วเราจำเป็นต้องใช้รถคันเขามาเฮ็ดให้อยู่บ้านมันก็เสียแพงอยู่แต่ว่า เฮาเพิ่นได้ใช้รถเฮาจั่งซี้นะเพราะว่าแม่บ้านจำเป็นต้องใช้รถไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวนะคะมันทันได้นี่อยู่ กะผสมใส่กันเรียบร้อยแล้วนะคะกะเขย่า เขย่าเขย่าเขย่า พอฮอดไสแล้ว <laughs> อ๋ออันที่ว่ามื้ออื่นนะคะมื้อนี้ก็ยากค่ะใครอยู่เดี๋ยวนี้สิเปลี่ยนใหม่แล้วว่าเฮ็ดงานวันพุธพฤหัสกลางคืนแล้วก็วันเสาร์นี่สิลงโตเพราะว่าเรามีเวลาวันจันทร์กับวันอังคาร วันพุธยามมื้อเช้าจั่งซี้พร้อมนะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มื้อนี้ก็เทิงพับผ้าซักผ้าแต่ว่าคันรีดคือสิบ่ทันบ่แม่นว่าเราก็เฮ็ดนะคะเฮ็ดมาโดนแล้วที่ว่าเทิงซักผ้ารีดผ้าโอ้พับผ้านะโอ้ผ้าบ่ได้พับซักแต่ผ้า <laughs> อาทิตย์ละเทื่อ มันยากเสาร์อาทิตย์ก็หลายกิจกรรมก็หลาย พาไปนั่นไปนี่บ่เซาหลายมันก็บ่ได้อยู่บ้านเนาะก็บ่ได้เฮ็ดเวียก เขาก็อยากให้ไปคือว่าล่ะ นี่นะคะบาดก็สิทำการแม่บ้านก็สิใส่โคนผมก่อนนะคะที่สำคัญเพราะว่าบ่ได้เน้นว่าเฮ็ดเปลี่ยนสีผมอิหยังค่ะเน้น ผมหงอกนะคะ เดี๋ยวนะคะได้จัดการเดี๋ยวเฮ็ดให้ดูนะคะ เริ่มมาใส่แน่แล้วคุยกันไปนำนะคะเนาะเฮ็ดไปนำเดี๋ยวค่อยสิปิดดอก อย่าฟ้าวเบื่อกันเนาะ อันหน้านี้เทื่อ สิว่าสิเป็นครีมเนาะสิ แต่ละครีมแต่ละอันก็บ่คือกันเป็นครีม มันสิเกิดแต่จุ่มนี่ถ้ามันได้เกิดแล้วมันบ่เซา ผมหงอกคือว่านี่ล่ะ กิจกรรมลูกก็หลายหลายโซฟีวันจันทร์ก็ไปบัลเล่ต์ 4:30 กลับมาฮอดกลับมาจากโรงเรียนก็ต้องฟ้าวกินข้าวจักหน่อยเพราะว่าเขาหิวเดี๋ยวนี้เขากำลังใหญ่ กำลังนี่กินข้าวคุยเรื่องลูกนะคะเนาะ กินข้าวหาข้าวคือเฮ็ดเอกแซนด์วิชแทนแซนด์วิชอิหยังนี่ล่ะให้เขากินไปก่อนเขาไปเฮ็ด ไปเต้นบัลเล่ต์แมทธิวคันพ่อกลับมาทันก็สิอยู่บ้านกับพ่อเพราะว่า คันไปหลายคนมันยากน้อยก็ไปเบื่อไปนั่งหน้าบูดหน้างออยู่หั่นนั่งท่าน้อง ประมาณ45นาทีบ่แม่น45ประมาณ30เดี๋ยว30แล้วก็โอ้ประมาณ45นาที แล้วก็ หลังจากนั้นกลับมาก็เตรียมกันท่านได้กินข้าวกินหยังดอกคันเตรียมกินเล่นแล้วค่อยกลับมากินเพราะว่าจักหน่อยก็เตรียมตัว6:30ไปจูจิซูอีกไปซ้อมจูจิซูพ่อเขาก็อยากให้ไปนี่ล่ะ พ่ออยากให้ลูกไปเฮ็ดกิจกรรมนั้นกิจกรรมนี้ เฮาก็ต้องพาเขาไปคือว่าล่ะพ่อเขาล่ะพาไปนำ โกก เอาเลาะหน้าผากซะก่อนเพราะรู้สึกว่ามันงอกแต่เลาะหน้าผาก แม่บ้านกะ วันจันทร์นี่ก็เฮ็ดตัวให้ว่างคือว่าล่ะยามมื้อแลงแต่ว่ายามก็มื้อเช้าคันไปเฮ็ดงานได้ก็สิไปจั่งซี้นะหรือไปเรียน ยามไปเรียนก็ไปเรียนอาทิตย์นี้ขี้ดื้อ บ่ได้ไปเรียนลืมเพราะว่าไปบุกมื้อเฮ็ดงานตรงกับมื้อไปเรียน NVQ ครูได้ส่งข้อความมาตามว่าซั่นโอ้ อาทิตย์จันทร์หน้าก็เลยสิได้ไปเรียนเพราะว่าครูก็อยากให้เรียนอยากให้จบอยากให้ อันนี้เนาะ ก็เลยสิไปจันทร์หน้าบ่ได้เฮ็ดงานแต่ว่าเฮ็ดวันอังคาร เฮ็ดวันอังคาร เฮ็ดหมายถึงยามกลางเว็นกลางคืนก็เฮ็ดพุธ พฤหัสแล้วก็วันเสาร์คือเก่า เฮ็ดคนละหม้องนะคะยามกลางเว็นก็เฮ็ด คนละงานแต่ว่าอันเดียวกันนี่ล่ะหม้องเดียวกันแต่คนละหน้าที่ อันหม้องกลางคืนเนี่ยวันทุกวันดูแลผู้เฒ่าโตต่อโต อันยามกลางเว็นนี่เฮ็ด floor shift คือดูแลทุกคนที่อยู่หั้นช่วยกันกับ ซุมแคร์อีกซุมหนึ่ง พิเศษค่ะเงินพิเศษ คันว่าอู้มาหาคักแท้ไว้ใช้ก็ไว้ใช้นี่ล่ะค่ะปานนั้นก็หาบ่พอใช้อยู่ <laughs> ใช้ดีหลายคันเป็นเงินเนาะ บ่เคยตั้งแต่ว่าเฮ็ดผมสีทองสีหยังจั่งซี้แต่กี้ก็ สมัยจบม.6 ใหม่ๆน่ะเฮ็ดอยู่ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วค่ะตั้งแต่นี้ก็บ่แต่กี้ก็เฮ็ดสีผมสีม่วงสีหยังอยู่ ตั้งแต่อยู่เมืองไทย มาอยู่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดสีหยังสีนั้นสีนี้ก็เฮ็ดสีแค่สีส่ำนี้ คันสิมาเฮ็ดโอ้ แฟนก็สิบ่ตื่นพู้นบ่ <laughs> หมู่เขาก็สิบ่ตื่น <laughs> เจ้าของบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อหลายจั่งซี้นะเจ้าของก็สิตื่นเจ้าของนำนี่ล่ะมันก็อุ๊ยตาย ย้อย แต่กี้ใช้ถุงพลาสติกเอาหยังก็ถุงขยะ เดี๋ยวนี้ใช้จั่งซี้ทันสมัยคักว่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะคะ คุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วล่ะ อันนี้ก็ย้อมเรียบร้อยแล้วก็เอาถุงครอบๆนะคะ อันใดสิเป็นติดนำหน้าผากก็สิเอาเบบี้ไวท์เช็ด ก็สิล้างง่าย ที่จริงเขาให้ทาโลชั่นก่อนก็ได้ ก่อนอันหม่องทาที่ก่อนเฮาสิย้อม ก็เฮ็ดอย่างนี้แล้วก็เท่านี้ล่ะ แล้วก็ถ่าอีกประมาณจัก 30 นาที ก็ค่อยสิล้างออก ไปพับผ้าก่อนค่ะ ทุกนาทีมีค่า เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งสีผมนะคะ ว่าเป็นสีจั่งใด DIY เรียบร้อยแล้วนะคะ อาบน้ำสระผมแล้ว ผมก็ออกมาประมาณนี้แหละค่ะ บ่ได้ออกสีอิหยัง เพราะว่าจุดประสงค์คือว่ากลบผม <laughs> ผมหงอก ก็พยายามคันใช้สีหยังก็พยายามใช้สีนั้นนะคะ สำหรับผู้ใดที่ว่า เพราะว่าที่ว่า DIY นะ เฮ็ดเอาเอง เพราะว่าคันสิเปลี่ยนสีมันสิบ่กินนะ คันเฮาย้อมเรื่อยๆ นอกจากว่าสิเข้าร้าน ให้เขาไปเฮ็ดให้ล่ะ อันหมายถึงนี่แม่บ้านเว้าถึงสีของเจ้าของเองดอกว่า ค่ะ เรียบร้อยแล้ว อันน้อยๆ บ่แม่นหยังนะคะ ผมเกิดพร้อมนี่ อันน้อยๆ นี่เกิด บ่หลายเกิด หอมก็เกิดนี่ มันร่วงค่ะ ร่วง ร่วงหลาย แล้วก็ไคอยู่มันเกิด มันก็ร่วงของมันเป็นประจำจั่งซี้แต่ใดล่ะค่ะ บ่แม่นว่าผมนี่มัน อันบ่ได้เป็นอิหยังดอกค่ะ เพราะเกิดแล้วมันร่วงแล้วมันก็เกิด เอา เดี๋ยวจั่งได้ไปหาข้าวกินก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ DIY เวลาทุกมีค่าพับผ้าหอมก็แล้ว ก็เหลือสิเก็บสิหยัง รีดก็รีดมื้ออื่นพู้นล่ะ ผ้าก็ยังซักอยู่หั้น เดี๋ยวขึ้นมาพับต่อ <laughs> งานหลายค่ะ ค่ะแม่บ้าน บ่ได้เซาเดี๋ยวนี้จักเทื่อ ก็ไปกินข้าว เดี๋ยวไปหาข้าวกินนำกันนะคะ สวัสดีค่ะ